ผักที่เกิดตามทุ่งนา มีกลิ่นฉุนเฉพาะตัว ไทบ้านมักสิเอาไปแกงปลา แกงกบ แกงเขียด เอาไปเฮ็ดเมนูแล้วสิมีกลิ่นหอม ดับคาวได้ดีครับ มื้อนี้ผมสิเฮ็ดเมนูต้มไก่บ้านใส่ผักขะแยงนาครับ วัตถุดิบหลักเราก็ไก่บ้านนี่ล่ะครับ ข้างหม้อต้มน้ำให้ร้อน ใส่เกลือ มะขามเปียก สมุนไพรทุบ ตะไคร้ ข่า พริกแดง หอมแดง กระเทียมกีบหนึ่ง ใบมะกรูดฉีก เราต้องท่าให้น้ำเดือด แล้วจั่งใส่ไก่ลงไปเด้อครับ ผมใส่คนอร์ก้อนนิดนึง น้ำปลา น้ำเดือดไก่สุกแล้ว หั่นมะเขือเทศใส่ลงไปครับ สุดท้ายท้ายสุดก่อนปรุงหม้อ น้ำบักนาวครับ ตามด้วยผักขะแยง ใส่ปุ๊บปรุงปั๊บเลยเด้อครับ พร้อมเสิร์ฟทันที
สุดแท้แต่วาสนา สุดแท้แต่วาสนา ชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน โอ้ย คักคัก เฮ้ เฮ้ มันได้สองตัวเนี่ย ซื้อมาสองใบพร้อมเนี่ย งวดนี้เจ๊ง
เจ้าได้มาแต่ใดพี่เลขตัวนี้
โอ้ย อ้ายไปใส่เบ็ดกบน่ะ เมื่อวานนี่แหละ ได้ยินมันฮ้อง 89 89
โอ้ย
โอ้ย สาธุ คักๆ งวดเนี่ย จังได๋ก็จัง จังแน่นอน โอ้ย โอ้ย มา มา มา
โอ้
สดสะก่อน นี่ต้มไก่ใส่ผักขะแยง คักแท้วะ ซิม
ซิมมึงดู ดี
โอ้ย
หอม
หอมผักขะแยงเนาะ เพีย เนี่ย JaewBong อยากคำกันเด้อ แซ่บ
นี่ไงนี่ไง
อ้าย โอ้ย
พากันกินหยังเนาะ
ปันตึกเลข
เอ้า ลุง เอ้า ลุงนี่
ครับ
หอมเนาะ ผักขะแยง
แซ่บอีหลี สุดแท้แต่วาสนา ชีวิตเกิดมาไม่แน่นอน
โอ้ย อย่าร้องเพลง กินข้าว
เป็นจังได๋
มันสิได้เมียเฒ่า
โอ้ย สร้างเว้าเนาะ เว้าไปเนาะ
กิน กิน